ที่ห้องประชุมกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายวัชรินทร์ ภานุรัตน์ รองอธิบดีอัยการ สำนักงานการสอบสวน หัวหน้าชุดคณะทำงาน ตรวจสอบหรือกำกับการสอบสวน คดีตำรวจรีดทรัพย์เว็บพนัน 140 ล้าน นำทีมคณะพนักงานอัยการร่วมประชุม กับพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนและคณะพนักงานสอบสวน โดยพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีกล่าวว่าวันนี้เป็นการมาประชุมร่วมกัน หลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ยกเลิกคำสั่งเดิม และได้มีคำสั่งใหม่ เหตุผลที่ต้องยกเลิกคำสั่งเดิม เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งใหม่ ให้ตนได้มาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนฝ่ายของตำรวจ และในส่วนของการกระทำความผิดครั้งนี้มีผู้เกี่ยวข้องกับพรบอุ้มหาย และเพื่อให้เกิดความรัดกุม รอบคอบและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย อัยการสูงสุดจึงได้ส่งผู้แทนอัยการ คือนายวัชรินทร์ ภานุรัตน์ รองอธิบดีอัยการ สำนักงานการสอบสวนมาร่วมประชุมหารือ เพื่อกำหนดกรอบทิศทางและดูในเรื่องของความเรียบร้อย และความยุติธรรมของสำนวน ซึ่งในส่วนของสำนวนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความผิดประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวข้องปปช.ได้ส่งเรื่องไปแล้ว ซึ่งทางปปช.ได้ส่งกลับมาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำต่อ มีการสอบสวนปากคำพยานไปแล้วทั้งหมด 127 ปาก ผู้ต้องหามีทั้งหมด 29 ราย ในส่วนของตำรวจ 16 นาย และพลเรือน 13 ราย ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ ในส่วนของความผิดพรบอุ้มหายได้รับคำแนะนำในส่วนของอัยการ ซึ่งในส่วนของสำนวนทั้งหมดต้องมารวมกันและต้องเริ่มทำงานกับพนักงานสอบสวนชุดใหม่ต่อไป ซึ่งการทำงานที่ผ่านมาได้รวบรวมพยานหลักฐานพอสมควร และได้ประชุมหารือที่จะดำเนินการทำคดีให้คืบหน้า จะพยายามหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม หรือว่ามีการสอบสวนที่รอบคอบชัดเจน และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย จะไม่มีการแบ่งฝ่ายและช่วยเหลือใครเป็นพิเศษ จะทำตามข้อกฎหมายและพยานหลักฐานที่มีอยู่ พร้อมเฉพาะชุดคณะทำงานมีถึง 50 ท่าน และยังมีพยานหลักฐานที่ยังหาไม่ครบ เพราะคดีนี้เกิดหลายจุด จึงต้องใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานให้ครบ ก่อนที่จะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด และคาดว่าจะสรุปสำนวนให้เสร็จภายในปีหน้าแน่นอน
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน